สอบถามเรื่องแม่ครัวนะครับ ก่อนหน้านั้นน่ะ ไอ้ตอนที่ว่าช่วงแรกๆ อ่ะ แม่ครัวเขาจะเป็นอีกคนนึง ซึ่งกับข้าวที่ทำออกมาเนี่ย มันไม่ค่อยเวิร์ก ไม่ค่อยอร่อย แล้วก็ไม่ถูกปากเด็กนักเรียน เสร็จทีเนี้ย รองผู้กำกับก็ให้เขียนกระดาษไว้ว่า จะเปลี่ยนแม่ครัวดีไหมอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะพิจารณาแม่ครัวว่าจะเปลี่ยนดีไหม เพราะว่าแม่ครัวคนเนี้ยคือมันมีอะไรหลายอย่าง ก็คือทำไม่สะอาดด้วย ทำแกงไม่อร่อยด้วย ทำแบบว่าไม่ถูกปากเด็กนักเรียนอ่ะ ปลาดุกวุ้นเส้นน่ะ เออ คิดดู ปลาดุกวุ้นเส้นคือมันเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห มึงทำมาได้ไง เป็นเมือกอยู่เลย แต่ทีเนี้ยรองผู้กำกับเขาก็มาสอบถามเองเลยว่า แม่ครัวชุดเนี้ยได้ไหม ก็นักเรียนก็บอกเลยว่าไม่ได้ ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน เสร็จมันมีน้องอยู่คนนึงครับ ยกมือ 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 รองผู้กำกับก็ถาม เอ้า ว่ามา เสร็จมันบอกว่า ข้าวอ่ะ ควัดหัวหมาแหกครับ ถึงผู้กำกับว่า หา อะไรนะ มันก็บอกว่า ข้าวควัดหัวหมาแหกครับ เออ เสร็จ ผู้กำกับแกก็คนใต้ไง แกเลยฟังรู้เรื่องว่า เออ ข้าวอ่ะ ปลาหัวหมาแหก ก็คือข้าวมันแข็งเกินไป ข้าวมันแข็งเกิน แล้วก็กับข้าวก็คือที่บอกก็คือหลายๆ คนก็บอกว่าไม่อร่อย กับข้าวไม่ได้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ย เสร็จทีเนี้ยพอมาอีกวันหนึ่ง รองผู้กำกับแกก็เปลี่ยนชุดแม่ครัวชุดนั้นออกไปเลย เอาชุดใหม่เข้ามา เป็นป้าซิมนะครับ ส่วนป้าซิมเนี่ยคือแกจะทำกับข้าวอร่อยมาก ถูกปากอ่ะ เพราะว่าแกคนใต้เหมือนกัน แล้วเสร็จทีเนี้ยแกก็เลยแบบว่าเป็นคนทำกับข้าวตั้งแต่นั้นมายาวยันพวกผมจบเลย